ปลาที่ดวงถึงฆาต เจ้าจงมุดเข้าแหของข้า นะนะมะมะเอมิติเอวัง จวด มาดูที่ว่าคาถานี้จะขลังไหมท่านผู้ชม ปกติแล้ว ไม่เคยปล่อยคาถาให้ใครรู้ เดี๋ยวมีคนจะก๊อปปี้ไป <laughs> เฮ้ยบ้ามากเลยเอา รอดูเด้อนะครับผม ว่าเหนี้ จวดแน่นอนนะครับผม โอ้ เหใด มีไหมเอ่ย ศูนย์